เสียงกระซิบมูจับข้างหูผู้ป่วย ตามด้วยบทสวดอัลกุรอาน ในหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู โควิด ของโรงพยาบาลยะลา เป็นสัญญาณให้พยาบาลที่ปฏิบัติงานอยู่ว่ากำลังจะมีผู้ป่วยโควิดอีกรายที่จะจากไป ให้เตรียมพร้อมที่จะไปส่งร่างที่ไร้วิญญาณของผู้ป่วยกลับบ้าน เพื่อไปประกอบพิธีตามความเชื่อของศาสนาอิสลาม ท่ามกลางภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า พยาบาลทั่วโลกต้องเผชิญหน้ากับการปฏิบัติงาน ในภาวะที่แสนจะอึดอัดและยาวนาน เป็นระยะเวลาที่ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ทั่วโลกขนานนามให้เหล่าพยาบาลคือ Hero of the Front Line และยกย่องให้ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีแห่งพยาบาลและผดุงครรภ์ แต่พยาบาลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย ยังต้องทำหน้าที่ในการประสานเพื่อลดความขัดแย้งจากการที่มีความเชื่อในหลักศาสนาที่แตกต่างกัน เช่น การฉีดวัคซีนในที่ที่มีประชาชนมุสลิมถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่ เพราะไม่แน่ใจเรื่องส่วนประกอบของวัคซีนว่าถูกต้องตามหลักฮาลาล ทำให้พยาบาลต้องใช้ยุทธวิธีทุกอย่างที่มีและคิดได้ ไม่ว่าจะเป็นการรุกเข้าไปฉีดวัคซีนถึงที่ชุมชนหรือที่บ้าน การฉีดวัคซีนสี่มุมเมืองเพื่อสกัดผู้ที่มาจากต่างเมืองต่างอำเภอที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน หรือการเปิดศูนย์ Community Isolation ที่ชุมชนไม่ยอมรับที่จะเป็นศูนย์กักกัน ภารกิจต่างๆเหล่านี้ล้วนอยู่ในความรับผิดชอบของนางฟ้าชุดขาว ผู้ที่ในยามวิกฤตจะเป็นภาพที่ชัดเจนว่ามีความสำคัญและเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อวิกฤตผ่านพ้น อาจจะเป็นเพียงนักรบไร้เสียง อันซังฮีโร่ แต่พยาบาลยังคงปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อให้ผู้คนในโลกใบนี้ได้รับการดูแลที่มีคุณภาพดังคำกล่าวว่า Save one life, you are a hero. Save one hundred lives, you are a nurse. ให้การพยาบาลเป็นการพยาบาลเพื่อสุขภาพโลก สมดังคำ Nursing the world through health.